สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนสวิตช์ใหม่ <laughs> ซื้อสวิตช์มาใหม่แต่ว่ายังงงกับระบบมันเลย คือเขาบอกว่าถ้าไฟมันเกินเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าไฟมันเกินมันจะตัด ผมว่านะมันก็มีข้อดีมันก็มีข้อเสียนะ เพราะว่าถ้าเกิดไฟมันเกินแล้วมันตัด มันก็ทำให้ สวิตช์เราไม่ร้อนด้วย แล้วก็ สวิตช์เราไม่พัง แต่ว่า เวลาเรายกคัทเอาท์ไว้เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ผมจะยกให้ดู ดูนะครับ พอมันทำงานสักพักหนึ่งเนี่ย สายมันก็ไม่ร้อนนะ สายไม่มีร้อนเลย สายไม่มีร้อน สายใช้ได้ ไม่มีร้อน แต่ว่า ตัวสวิตช์มันจะตัดเองมัน สายมันก็ไม่ร้อน เนี่ย เห็นไหม สวิตช์มันตัดเองมัน จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีมีข้อเสีย ข้อดีนะผมว่า คือข้อดีของมันน่ะ ก็คือการยกสวิตช์ไว้ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมารถเราเนี่ย สายลมแตกขึ้นมาเนี่ย ปกติแล้วใช่ไหม ตัวมอเตอร์เราเนี่ยมันจะต้อง ถ้าเราต่อแบบระบบแบบเดินตรงเลยเนี่ย ถ้า สายลมมันเกิดแตกในกลางค่ำกลางคืน หรือว่าเวลาที่เราไม่อยู่รถเนี่ย มันก็จะทำให้ ปั๊มลมเราเนี่ยปั่นอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าปั๊มลมเรามันปั่นอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้สวิตช์ไหม้ได้ สวิตช์แบบเนี้ยมันไม่ค่อยทน นะสวิตช์มันก็จะไหม้ ตูดมันก็จะละลายนะฮะ แล้วมันก็จะใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าสายลมแตกปุ๊บ ตัวปั่นลมปั่นนาน ถ้าสวิตช์ไม่ไหม้ฟิวส์ก็ขาด ฟิวส์ไม่ขาด สายไฟก็ร้อน สายไฟก็สามารถไหม้ได้ มีปัญหาได้ แล้วก็พันไปให้มอเตอร์ไหม้ได้ เพราะมอเตอร์มันปั่นร้อนนานๆเข้าเนี่ย ไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยผมไปซื้อมาเมื่อวานนี้เนี่ย แล้วก็ ที่ร้านเนี่ยเขาบอกผมว่า จะเอาสวิตช์แบบ เขาเรียกว่ากี่แอมป์นะ มันจะมี ตัวนี้220โวลต์ มันจะมีกี่แอมป์กันไม่รู้ เดี๋ยวดูดิ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นไม่แน่ใจว่ามันกี่แอมป์ แต่คือ มันจะมีที่แอมป์มากกว่านี้ก็มีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวแอมป์น้อยเนี่ยถ้าเกิดไฟมันเกินเนี่ยนะครับมันก็ สามารถตัดเองอัตโนมัติได้มันป้องกันเพื่อไม่ให้ฟิวส์ขาดสายไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย ดูนะฮะผมยกคัทเอาท์ไว้แล้วเวลามันทำงานเนี่ย ตัวมันก็จะอุ่นๆหน่อยๆนะ ตัวมีอุ่นๆหน่อยๆแต่ว่ามันเหมือนมันมีระบบถ้าเกิดมันร้อนจัด แล้วมันตัดเองมันได้ มันก็มีข้อดีนะ <laughs> ผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันนะฮะว่าเนี่ยเห็นไหมฮะมันตัดเองมัน อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพอมันตัดแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ยกมันขึ้นเนี่ยนะครับ มอเตอร์เรามันก็ไม่ทำงาน ซึ่งถ้า สมมุตินะเพราะปกติที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะครับ เอาเมื่อก่อนผมใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับซึ่งสวิตช์ตัวนี้เนี่ยถ้าผม กดมันลงแล้วเนี่ยนะครับมอเตอร์มันทำงานนะ พอมอเตอร์มันทำงาน เราต้องใช้มือดับมันเพื่อไม่ให้มันร้อนจนเกินไป นะฮะเพราะถ้ามันร้อนจัดจนเกินไปเนี่ยไอตัวตูดข้างหลังเนี่ยมันก็จะพัง เพราะว่าสวิตช์มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะมันทนความร้อนสูงไม่ค่อยได้นะครับเนื่องมาจากมันเป็นพลาสติกทั้งนั้นเลย ไอตัวนี้มันก็น่าจะแข็งแรงกว่าเนาะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นพลาสติกแข็งมันน่าจะแข็งแรงกว่า แล้วก็ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าผมกดสวิตช์เพื่อจะ เปิดให้มอเตอร์ทำงานเราเปิด on ไว้แล้วเนี่ยให้มอเตอร์ทำงาน และถ้าเกิดระบบของเรามันเป็นระบบลมแบบ auto เนาะถ้าลมมันเต็มเนี่ยนะครับ ตัวสั่งงานที่ตัวตัดลมเนี่ยมันก็จะสั่งงานให้ มอเตอร์หยุดทำงาน ทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์ไว้คาไว้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดลมมันน้อยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มอเตอร์มันก็ปั่นทำงานอีก ทีนี้ถังลมเราเนี่ยมันเยอะถังลมเรามันใหญ่แล้วก็มีอยู่2ลูก3ลูกอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะใช้เวลาปั่นลมนานมากกว่าลมจะเต็มถังนะฮะ ซึ่งถ้ามันปั่นแล้วมันปั่นยาวเลยทีเดียวเนี่ยเป็น5นาที10นาที20นาทีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทนไม่ไหวแน่นอน หรือไม่ก็ ฟิวส์อาจจะขาดได้ หรือไม่ก็สายไฟอาจจะร้อนจนละลายได้จนแบบแทบจะไฟไหม้เลยได้นะครับ ผมก็เลย ซื้อไอ้สวิตช์ตัวนี้มาใหม่เนื่องจากไอ้ตัวนี้มันพัง มันใช้ไม่ได้แล้ว วันนั้นไปจัดหนักกระสุน6มาทีเดียวแย่เลยนะสวิตช์ลาโลกไปเลย ก็เลยซื้อสวิตช์ตัวนี้มา ทีนี้ตอนที่ไปซื้อเนี่ยนะครับที่ร้านเขาก็บอกว่าจะเอาแอมป์มากหรือแอมป์น้อยนะ ผมก็บอกเอาแอมป์น้อยๆก็ได้นะฮะเพราะผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันแข็งแรงอยู่แล้ว ยังไงมันก็ความแข็งแรงมันย่อมมากกว่าไอ้ตัวนี้หลายเท่าอยู่แล้วผมคิดว่านะเพราะว่าตัวนี้แลดูมันแข็งแรงมาก100กว่าบาทนะครับ110 บาทก็แพงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ไอ้ตัวนี้ไม่กี่บาทเองส่วนไอ้ตัวนี้เป็นร้อยเนี่ยมันก็ผมว่ามันน่าจะมีข้อดีคือมันใช้งานได้น่าจะทนทานดีแต่ว่าเรื่องคือผมงงกับมันตรงที่ตอนแรกเลยนะ ผมใส่เสร็จอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วผมต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ลองเปิดดู พอเปิดดูปุ๊บเนี่ย ก็ลองปั่นลมดูสักพักหนึ่งอะนะฮะ เมื่อปั่นลมไปเรื่อยๆปั่นลมไปเรื่อยๆ มันก็เลยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมอึ้ง ก็คือ สวิตช์มันตัดเองมัน ผมก็งงเอ๊ะมันตัดเองได้ยังไง มันคงจะเป็นระบบของมันนะฮะ เพราะว่ามันทำมาเพื่อให้เวลาที่ไฟมันร้อนเกินหรือว่าเขาเรียกว่าคัตเอาต์มันร้อนเกิน หรือว่า ไฟแรงเกินหรือว่าไฟกระแสเกินอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สวิตช์มันเกินเนี่ยมันสามารถที่จะ มันตัดเองมันได้โดยออโต้เลยดูดิเห็นไหม อันเนี้ย ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่ามันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งข้อดีของมันเนี่ยมันต่างจากสวิตช์ตัวนี้ซึ่งถ้าเรากดแช่ไว้แล้วเนี่ยนะครับแล้วเราลืมปิดสวิตช์เนี่ยนะฮะ ถ้าลมเราน้อยลงน้อยลงหรือว่าลมเรารั่วเรื่อยๆหรือว่าสายเราแตกเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดสวิตช์ตัวนี้คาไว้นะมอเตอร์มันก็จะทำงานทันทีเลยแล้วมันทำงานยาวด้วยจนฝ่าลมจะเต็มถัง แต่ในขณะที่ว่ามันทำงานยาวเนี่ย สายไฟมันจะทนไหวไหม นะฮะ หรือว่าสวิตช์จะละลายก่อนไหมหรือฟิวส์จะขาดก่อนไหม หรือมอเตอร์ปั๊มลมเราจะพังก่อนไหม อันเนี้ยก็อีกเรื่องนึงนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันมีข้อดีกว่า ข้อดีตรงที่ว่าถ้ามันร้อนปุ๊บมันเด้งลงมาเลยมันตัดลงมาเลยแล้วก็หมายความว่า ถ้าเราจะยกสวิตช์คาไว้นะครับมันก็ทำงานแค่แป๊บเดียวไง มันมีข้อดีนะคือทำงานแค่แป๊บเดียวแล้วระบบชุดลมเรามันก็ไม่ทำงานต่อแล้วเพราะว่าคัตเอาต์มันถูกตัดลงเลย พอมันร้อนมันตัดเองครับเท่าที่ใช้เองนะครับอ๋อนี่นะครับผมว่าตัวนี้มันมีข้อดีนะข้อดีมากๆเลยเพราะว่า ถ้าเป็นไอตัวนี้นี่มอเตอร์เราจะต้องปั่นยาวแน่นอนเลยถ้าเกิดว่าเราต่อตรงนะเป็นระบบออโต้โดยที่เราไม่ใช้ต่อกับพ่วงกุญแจรถนะถ้าพ่วงกุญแจรถเนี่ยเราจะต้อง สตาร์ทรถถึงมันจะปั่นได้นะฮะบางคนก็ต่อเอาสวิตช์ตัวเนี้ยไปพ่วงกับกุญแจรถก็มีนะครับเมื่อสตาร์ทเครื่องมันถึงจะทำงานได้แต่ถ้าไม่สตาร์ทเครื่องหรือเอากุญแจออกเนี่ยมันก็ไม่ทำงานนะฮะแต่ผมเนี่ยต่อระบบตรงก็คือต่อตรงจะมาจากหม้อแบตเลย ในขณะที่ผมใช้ตัวนี้มาก่อนซึ่งความแตกต่างตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ ของเพื่อนๆใช้กันแบบไหน ซึ่งผมเคยใช้ตัวนี้มาก่อนแล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ถ้าลมมันน้อยเนี่ยนะครับถ้าเรากด run ไว้ถ้าเรากดเปิดไว้อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วถ้าลมมันน้อยมาเมื่อไหร่มอเตอร์มันทำงานเองทันทีเลย แล้วถ้าเกิดเราลืมเนี่ยนะครับถังลมเรามันเยอะเนาะฝาลมมันจะเต็มถังเนี่ยนะฮะบางทีสวิตช์ละลายบางทีสายไฟละลายบางทีฟิวส์ขาดหรือไม่ก็มอเตอร์ไหม้แน่นอนนะฮะปั่นเป็น 20-30 นาทีอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีถังลมเรามันเยอะเนี่ยมันปั่นนานฝ่าจะเต็มสมมุตินะฮะ ยังไงมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่ทนไม่ไหวถ้ามันปั่นนานๆทีนี้ไอ้ตัวนี้ มันมีข้อดี พอเรายกคันเอาปุ๊บ มันทำงานนะฮะดูของผมก็จะมีไฟตาแมวโชว์ไว้ตรงนี้ด้วยนะ เวลาถ้า ลมเต็มเมื่อไหร่หรือว่าสวิตช์มันตัดเมื่อไหร่นะครับไฟตาแมวมันก็จะหายไปด้วย เนี่ย พอมันร้อนปุ๊บสวิตช์มันก็หยุดการทำงานของระบบไฟทันทีเลยก็ดีก็ดีก็ดีนะครับมันจะได้ไม่ร้อนด้วยเนาะ เนี่ยเราก็ถือว่าเราก็ปั่นไปปั่นไปนะฮะกดปั่นไปโดยที่เราไม่ต้องกลัวเลยว่าในอนาคตของเราเนี่ยปั๊มลมเราสมมุติว่าสายเรามันแตกขึ้นมาหรือลมเรามันรั่วขึ้นมาแล้วมอเตอร์เราจะทำงานเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะทำงานจนกระทั่งไหม้หรือเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันทำงานจนกระทั่งมันพังไปข้างหนึ่ง ไม่ว่าจะสวิตช์พังไม่ว่าจะสายไฟไหม้หรือจะเป็นฟิวส์ขาดอะไรอย่างเงี้ย มันมีข้อดีอ่ะ ดูดิเนี่ยผมให้ดูนะว่ามันปั่นกำลังปั่นทำงานอยู่นะ เดี๋ยวดูนะฮะอีกสักพักหนึ่งมันก็จะตัด โอ้มันได้ตามอย่างที่ผมต้องการเลยเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยเวลามันปั่นลม หรือว่าเวลาที่มันใช้สวิตช์เขาเรียกว่ามันใช้ไฟนานๆแล้วตัวมันสามารถที่จะตัดไฟเองได้ถ้าเกิดมันร้อนจัดอะไรประมาณเนี้ย เข่าท่าแฮะ ดูดิ นี่มันปั่นอยู่นะปูด อ้าว ปกติมันเร็วนี่ตอนนี้มันช้าแล้วเฮ้ยพังไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะถ้ามันร้อนจัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งเอง เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้มันก็ช่วยทำให้ ระบบ ปั๊มลมของเราออโต้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องกลัวเลยการที่ยกสวิตช์ค้างไว้นะฮะ เห็นไหมแล้วเวลาที่ มันตัดแล้วนะเราก็สามารถยกใหม่ได้อีกนะครับ แต่เดี๋ยวดูนะว่า ถ้าเกิดมันตัดปุ๊บแล้วเราไปยกเลยเนี่ยเรายกไม่ได้นะครับยกไปมันจะฟรีออกไปเลยก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ระบบแบบไหนของมันอยากจะแกะมาดูเหลือเกิน เหมือนกับว่าสวิตช์มันร้อนมาแล้วมันตัดเองมัน แต่ถ้าสวิตช์มันไม่ร้อนปุ๊บมันก็ทำงานต่อเนี่ยเห็นไหมถ้ามันร้อนปุ๊บเรายกนะยกไม่ได้เห็นไหมฮะ เห็นไหม ถ้ามันร้อนปุ๊บแล้วเราดีดยกไปเลยเนี่ยยกไม่ได้เห็นไหมฮะดูผมจะให้ดูเนี่ยดีดไม่ได้ เนี่ยดีดไม่ได้เห็นไหม ถ้ามันร้อนจัดๆเราก็ดีดไม่ได้ใช่ไหมมันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะตรงที่ มันก็บอกให้เรารู้นะว่าปั๊มลมเรามันทำงานอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมว่ามันช่วย save ได้อย่างหนึ่งนะครับเมื่อสวิตช์มันทำงานแล้วมันร้อนมันก็ตัดการทำงานเองมันเห็นไหมฮะมันก็ยกไม่ได้เนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็แค่ยกขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งกดลงมาสุดนะฮะแล้วก็ยกขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็ทำงานเหมือนเดิม เห็นไหม เข้าท่าเว้ยเฮ้ยตัวนี้เจ๋งอ่ะ โอ้โห อย่างที่ช่างหรือว่าอย่างที่คนขายเขาบอกผมเลยนะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่กระแสไฟมันเกินหรือว่าไฟมันใช้นานเกินมันก็ตัดเองมันออโต้เห็นไหมฮะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตัวนี้เข้าท่าเลยครับโอ้โหไอ้สุดยอดดูดิเนี่ย แล้วเราอยากให้มันปั่นแล้วก็กดเข้าไปอีกนะครับไม่ยาก เข้าท่าเข้าท่าฮะตัวนี้โอเคนะแนะนำนะครับแนะนำเนาะอันนี้ก็คือของดีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกต่อเพื่อนๆนะลองเอาไปใช้กันดูเนาะผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะ เพราะว่ามันจะช่วยให้สายไฟเราไม่ร้อนจัดด้วยแล้วก็ปั๊มลมเราไม่ทำงานนานจนเกินไปด้วยนะครับแต่ถ้าเราอยากจะ ให้มันปั่นนานๆเราก็กดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอมันยกลงมาเราก็กดขึ้นไปมันยกลงมาแล้วเราก็กดขึ้นไปมันไม่ยากนะครับมันง่าย แต่มันจะช่วยให้สำหรับคนที่ชอบแบบว่าลืมอ่ะหรือว่าต่อระบบปั๊มลมออโต้ไว้อ่ะถ้าเกิดสายเราแตกหรือสายเรารั่วหรือว่าลมมันหมดเองอ่ะแล้วตัวปั่นลมเราทำงานเนี่ยนะครับ นะฮะมันก็จะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้หยุดระบบได้ทั้งหมดเลยโอ้โหเข้าท่าแฮะเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้มันโอเคกว่านะครับโอ้โหสวิตช์ตัวนี้เลยแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆ Panasonic ก็เป็นสวิตช์10 แอมป์นะครับใช้แบบ10 แอมป์เนาะนี่มีแอมป์บอกข้างหลังนะครับ220 240 โวลต์เป็น มี10 แอมป์แล้วข้างล่างเขียนอะไรเนี่ย มี 1,500 อะไรครับสักอย่างก็ไม่รู้น่าจะเป็น10 แอมป์นะครับ ใช้ได้นะพอเราต้องการเราก็เปิดขึ้นไปต่อ ดูดิ เข้าท่าฮะ พอมันร้อนมันก็ตัดสายไม่มีร้อนเลยนะครับสายนี่เย็นสบายไม่มีร้อนเลยดูดิใช้ได้เลยต้องสอบ วิธีใช้ปั๊มลมนะผมว่านะเพื่อนๆควรจะต้องใช้สายใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้มันใหญ่อะยิ่งดีเพราะว่าถ้าเกิดมันเล็กมันจะร้อนง่ายแต่ว่าของผมเนี่ยมันไม่เล็กแล้วผมต่อใหม่แล้วนะครับโดเรมอนมาใส่สายให้ใหม่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยทีนี้ก็ไม่ร้อนละลองจับดูไฟดูไม่ร้อนนะครับโอเคนะแนะนำเลยครับสวิตช์ตัวนี้นะแน่นอนเลยนี่โอ้โห เราไม่ต้องกลัวอ้าวลมเต็มไปแล้ว <laughs> ลมเต็มไปแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ๆมาลมมันหมด สมมุติว่าเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยสมมุติว่าตอนนี้ลมเราเต็มนะฮะแล้วสวิตช์เนี่ยเรา on ไว้ นะครับซึ่งไอ้สวิตช์ตัวเก่าของผมเนี่ยถ้าผม on ไว้แบบนี้นะเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเก่าที่ผมใช้นะครับ ซึ่งถ้ามัน on ไว้อยู่แบบนี้นะ แล้วลมมันน้อยนะพอลมมันน้อยปั๊มลมมันทำงานเองก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดหน้ารถให้ดู จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจระบบของมันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ต่อระบบเข้ากับ ตัวสวิตช์กุญแจเพราะว่าผมไม่อยากจะให้มันไปยุ่งเกี่ยวกับสวิตช์กุญแจโดยเด็ดขาดเดี๋ยวมันเกิดไฟช็อตขึ้นมามันอันตรายนะฮะ นี่คือ ปั๊มลมของผมที่ผมต่อระบบนี้ไว้นะฮะซึ่งระบบของมันเนี่ยก็เป็นระบบแบบง่ายๆเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ รอแป๊บหนึ่ง ให้เพื่อนๆดูกัน บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ปั๊มลมของผมเนี่ย คือต่อจากหม้อแบตโดยตรงเลยนะครับคือผมใช้ไฟเส้นนี้ ไฟเส้นนี้ก็คือไฟเส้นบวกนะครับซึ่งเราสามารถใช้ ต่อจากขั้วหม้อแบตได้เลยนะครับแต่ก็ พยายามใช้สายไฟเส้นใหญ่ๆนะ เอาแบบให้ใหญ่ๆยิ่งดีเลยเพราะว่าสายไฟเส้นใหญ่เนี่ยมันจะช่วยให้ไฟเดินสะดวกนะครับแล้วก็ไม่ร้อนนะฮะและไฟมันจะไปเต็มมากๆเลย ทีนี้เรามาพูดถึง ระบบ ปั๊มลมของผมก่อนนะครับ สายไฟเส้นนั้นก็คือเป็นสายไฟเส้นบวกนะฮะก็คือเส้นนี้นะครับเส้นบวกเส้นนี้เนี่ยผมจะเอามาต่อนะฮะต่อ อันดับแรกเลยเราก็จะมาต่อเข้ากับตัวตัดลมก่อนตัวนี้เป็นตัวตัดลมนะครับ ตัวตัดลมเนี่ย มันจะทำงานต่อเมื่อถ้าลมมันน้อยนะครับ ลมมันน้อยมันสามารถสั่งให้ทำงานได้ โดยที่ลมมันเต็มขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับสวิตช์ตัวนี้มันก็จะตัดระบบไฟทั้งหมดก็คือไฟก็จะไม่ไปเลี้ยงมอเตอร์มอเตอร์ก็ไม่ทำงานนะฮะ นี่ก็คือเส้นบวกที่มาจากหม้อแบตเข้าตัวตัดลมเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาอีกทางหนึ่งเพื่อจะไปสั่งงานให้มอเตอร์ทำงานสองเส้นนี้ก็คือเป็นเส้นที่เข้าไปมอเตอร์นะครับ นี่นะครับเป็นสายไฟมอเตอร์ อีกหนึ่งเส้นก็จะเป็นสายไฟตาแมวนะครับผมจะแยกออกจากกันนะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไปสั่งงานให้มอเตอร์เราทำงานนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าลมเราน้อยปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานให้มอเตอร์ทำงานเมื่อลมเต็มปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดไฟระบบทั้งหมดเพื่อไม่ให้มอเตอร์เราทำงาน ทีนี้ผมจะพูดถึงไอ้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเก่าของผมเนี่ยถ้าผมยกสวิตช์ไว้อย่างนี้นะครับปึ๊กอย่างเงี้ยไว้นะครับ ทีนี้ตอนเนี้ยในขณะที่ลมมันเต็มเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวตัดลมไอ้ตัวตัดไฟนะครับ <coughs> ซึ่งมันจะตัดระบบไฟทั้งหมดแต่นะครับถ้าผมยกสวิตช์ตัวนี้ไว้ แล้วถ้าลมในถังมันน้อยล่ะ เมื่อลมในถังมันน้อยมาเมื่อไหร่ จนกระทั่งได้ที่เราตั้งลมไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานให้มอเตอร์ทำงานทันทีเมื่อสวิตช์เรายกคาไว้ แน่ นะแล้วผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะว่าความแตกต่างจากสวิตช์ตัวนี้กับไอ้สวิตช์ตัวที่เอามาใหม่ตัวเนี้ย มันมีผลดีผลเสียอย่างไรไอ้ตัวเนี้ยถ้าเรายกสวิตช์คาไว้แล้วลมเรามันน้อยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะถ้าสมมุติว่าเอาตัวนี้ไปใส่ไว้นะแต่ตอนเนี้ยผมใช้สวิตช์ตัวนั้นอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูว่า เมื่อลมมันน้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอปล่อยลมนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่า ถ้า นี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะปล่อยลมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นี่ ตัวนี้ก็คือตัว ที่มันสามารถปล่อยลมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ตรงนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้มีเกวัดลมนะครับผมจะทำสวิตช์ตัวนี้ทำไอตัว3ทางตัวนี้เพื่อเอามาไว้วัดลมได้นะครับแต่ผมจะลองปล่อยลมดูนะ สมมุติว่าอยู่ๆมาเราเปิดสวิตช์ on ไว้เนี่ยคือมันพร้อมที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดลมเรามันรั่วอย่างเช่นสายแตกขึ้นมา หรือว่าหนูไปกัดสายแตกหรือสายมันหลุดข้อต่อมันหลุดอะไรอยู่ๆมารถเราจอดเนี่ยบางทีลมเรามันเต็มถังอยู่เนี่ยนะฮะระบบมันอาจจะมีผิดพลาดได้เพราะฉะนั้น ถ้าลมเรามันน้อยขึ้นมา ตัวตัดลมมันก็จะ สั่งให้มอเตอร์ทำงานทันทีอ่ะเดี๋ยวเราลองปล่อยลมดูนะครับถ้าสมมุติว่ารถเราจอดทิ้งไว้ รถเราจอดทิ้งไว้ใช่ไหมอุ้ยตกใจเลย <laughs> ผมจะลองปล่อยลมนะถ้าเกิดอยู่ๆสายเราแตกขึ้นมา มันจะมีน้ำออกมาด้วยนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันสามารถที่จะเอาน้ำออกมาได้เรากดปุ๊บน้ำก็จะออกมาด้วยเป็นตัวระบายน้ำได้อีกอย่างหนึ่ง ผมขอกดอารมณ์ออกแล้วกันนะ สมมติว่าอยู่ๆมาสายเรามันแตก หรือว่าระบบลมเรามันรั่วอย่างเงี้ย ระบบปั๊มลมเรามันรั่วอย่างเงี้ยเดี๋ยวมอเตอร์มันก็จะทำงานเองเพราะเราเปิดสวิตช์คาไว้ไง โอ้มีน้ำเยอะเลยนะครับไม่ได้เอาออกเลย เดี๋ยวถ้าน้ำเดี๋ยวถ้าลมมันน้อยเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมอเตอร์มันจะทำงานดูนะครับ ถ้าเรายกสวิตช์คาไว้มอเตอร์ก็จะทำงานทันที สมมุติว่าเราไปกินข้าวจอดรถทิ้งไว้โดยที่เราไม่ได้ใช้รถ แล้วก็ เราเปิดสวิตช์คาไว้นะครับ ในขณะที่สายลมแตกหรือสายลมรั่วปุ๊บเนี่ย มอเตอร์จะทำงานแล้วทำงานยาวเลยถ้าเกิดเราใช้สวิตช์ตัวนี้นะ ซึ่งไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยถ้าเรากดทิ้งไว้นี่คือมันทำงานยาว อย่างที่ผมบอกนะไม่ว่าจะเป็น ตัวสวิตช์เองพังหรือไม่ก็สายไฟไหม้หรือไม่ก็ฟิวส์ขาด หรือไม่ก็มันมีจุดใดจุดหนึ่งต้องมีปัญหาแน่นอนถ้าเกิดเราปั่นลมยาวนะครับมอเตอร์อาจจะเสียได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะ ปล่อยลมไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมครับ เมื่อลมมันน้อยขึ้นมาเมื่อไหร่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่ามอเตอร์เรามันทำงานเองเลย มอเตอร์มันทำงานเองเพราะอะไรถ้าเกิดเราใช้สวิตช์ตัวนี้แล้วเราเปิด on ไว้นะครับ มันทำงานเองโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่า ตัวนี้เราต่อเป็นระบบ auto ไว้นะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงไอ้ สวิตช์ตัวนี้กันต่อนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับถึงมอเตอร์เราจะทำงานในขณะที่เรา on อยู่นะครับ มันต่างจากตัวนี้ถ้าตัวนี้ on อยู่นะมันทำงานจนกระทั่งลมตัดเลย20นาทีหรือ15นาทีเนี่ยมันทำงานยาวเลย แต่ตัวเนี้ยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ากี่นาทีถึงมันจะตัด สมมติเราลืมเปิดสวิตช์ทิ้งไว้เห็นไหมครับ แค่นาทีเดียวเอง ไม่เกิน2นาทีดูดิ เนี่ยเห็นไหมมันมีข้อดีตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังอยากจะใช้ลมหรือว่าเราจะใช้ลมต่อเราก็แค่ยกขึ้นไปเฉยๆนี่ฮะเห็นไหมฮะแค่ยกขึ้นไปมันก็ใช้ได้แล้ว มันก็ปั่นลมต่อ พอมันร้อนมันก็ตัดอีก เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็มีข้อดีแต่ถามว่ามันจะต้องมานั่งยกขึ้นยกลงไหมผมว่านะผมว่ามันเป็นระบบ safe ที่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะ save ให้ ระบบชุดลมของเราเนี่ยตัวปั๊มลมก็ไม่เสียง่ายสายไฟก็ไม่ไหม้แล้วก็สวิตช์เราก็ไม่เสียด้วยนะฮะแต่ถามว่าเราจะลองยกขึ้นยกลงอ่ะยกขึ้นไป ถ้ามันตัดลงมาเราก็ยกหรือไม่เราก็กดแช่ทิ้งไว้งี้เลยก็ได้ <laughs> ผมว่ามันอาจจะลำบากกว่าเดิมนิดนึงนะแต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่เลวนะ มันเป็นสวิตช์ที่เขาเรียกว่า มันสามารถทำให้ระบบมอเตอร์ของเราเนี่ยนะฮะไม่เสียได้ง่ายนะผมว่านะเนี่ยเห็นไหมครับมันตัดแล้ว ถ้าเราอยากจะใช้งานมันเราก็ยกขึ้นไปอีกไม่เป็นไร เห็นไหม อันนี้แนะนำเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะผมว่ามันโอเคที่สุดเลยนะตัวนี้นะใช้ได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม แต่บางคนบอกเอ้ย มันเร็วเกินไปไหมอ่ะ ถ้ามันเร็วเกินไปเหรอ ถ้าเรากดทิ้งไว้มันจะเป็นไรไหมถ้าเรากดทิ้งไว้อย่างนี้มันจะพังไหมอ่ะสมมติว่าเราจะกดทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันจะพังไหม ผมว่าจริงๆแล้วอ้าวมันก็ตัดเหมือนกันแฮะดูดิ มันก็ตัด เห็นไหมฮะ <laughs> ถึงเรายกสวิตช์คาไว้มันก็ตัดนะฮะดูดิมันเด้งเองมันอ่ะ เข้าท่าฮะดูดิ โอ้โหเฮ้ยระบบมันทำมายังไงเนี่ย อ๋ออย่างนั้นก็หมายความว่าเราก็ปั่นลมได้ไม่นานนะครับ เราก็หมั่นยกสวิตช์เอาแล้วกันเนาะ แต่ผมว่ามันเป็นระบบ safe ที่ดีเลยนะผมว่านะ ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็โอเคนะ มันกันสวิตช์ไหม้ได้มันกันปั๊มลมพังได้ มันกันฟิวส์ขาดได้สายไฟไหม้ได้อะไรเงี้ยมันกันได้นะผมว่านะคือมันอาจจะปั่นลมเร็วไปนิดนึงแต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่เร็วนะ ก็คือ ผมว่ามันจะช่วยรักษาให้สายไฟเราไม่ค่อยไหม้ หรือสวิตช์เราไม่ค่อยเสีย ไม่งั้นไอ้สวิตช์แบบนี้มันเสียบ่อยเหลือเกิน แต่มันเร็วเกินไปไหมอ่ะ เพื่อนๆอาจจะบอกเฮ้ยรำคาญว่ะถ้าเกิดมันปั่นแล้วมันปั่นแบบ <laughs> ปั่นยาวไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็รำคาญนะดิต้องมานั่งยกสวิตช์ไปยกสวิตช์มาแต่ส่วนตัวผมนะผมว่ามันโอเคนะเพราะผมไม่ได้ซีเรียสเพราะเรานั่งขับรถไปเนี่ยเราก็เอามือเขี่ยไปเรื่อยๆนะมันจะตัดเมื่อไหร่ก็เรื่องของมัน ตัดแล้วก็เอานิ้วเขี่ยต่อแล้วก็วางตำแหน่งตัวเนี้ยเอาไว้ใกล้ๆมือเรานิดนึงเนาะแต่ส่วนผมเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดูก่อนนะถ้าเกิดว่ามันรำคาญเกินไปหรือว่ามันตัดบ่อยหรือว่าตัดเร็วจนเกินไปเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะเอาที่มันแอมมากกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่จะลองใช้ตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าโอ้โหซื้อมาตั้ง100กว่าบาท110 บาทมันก็แพงอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมจะหาตำแหน่งวางตรงไหนดีเอาตรงนี้ดีไหม แปะไว้ตรงนี้เลยเนาะ เนี่ยแหละครับก็แปะไว้ตรงเนี้ย ไกลๆเลยดีกว่าง่ายๆเลยเนาะ เอาสวิตช์แบบ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นี่เนาะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยดีกว่าไหม ไหนดูดิ แปะไว้ตรงนี้เลยเนาะ เพราะนั้นเราก็ใช้เอามือเขี่ยปึ้ง ไหนลองดูดิถนัดไหม นิ้วเขี่ยปึ้ง ก็โอเคนะก็ไม่ได้ถือว่าจะไปติดอะไรนะไม่ได้ไปเกะกะ อ่ะเอาสวิตช์คาไว้ตรงนี้สมมติว่านะเปิดสวิตช์ไว้พอระบบลมมันตัดแล้วก็เอานิ้วเขี่ยต่อเนี่ยพอมันตัดปุ๊บเราก็เอานิ้วเขี่ยต่อเนี่ยเอาเขี่ยใหม่ ปั่นไปเรื่อยๆเอาปั่นไป แต่ถ้าเกิดว่า มันเร็วจนเกินไปนะครับ เรารำคาญ เราก็ สามารถไปซื้อแอมที่มันมากกว่านี้ได้นะครับผมว่ามันน่าจะไม่ตัดหรือมันน่าจะตัดช้ากว่าตัวนี้แหละแต่ว่า ส่วนตัวผมแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูก่อนผมว่ามันโอเคนะมันทำให้ระบบ ปั๊มลมของเราเนี่ยไม่ปั่นยาวด้วยมันก็จะช่วยถนอมให้สายไฟเราไม่ไหม้ฟิวไม่ขาด แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่า ฝาลมจะเต็มถังเนี่ยนะครับปั๊มเรามันจะปั่นยาวเนาะ ก็ให้มันปั่นแค่นี้แหละ อ่ะโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆมาดูแล้วก็ถ้าชอบกันก็อย่าลืมนะฮะ เอาไปประยุกต์ใช้กันส่วนของเพื่อนๆเป็นแบบไหนนั้นลองคอมเมนต์มาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งไล่อ่านตอบคอมเมนต์นะครับบายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ